สวัสดีครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อด่วนวัดบางนอนนะครับ จังหวัดระนอง เหรียญรุ่นเนี้ยเอ่อผมได้มา รอบที่แล้วผมได้มาเหรียญหนึ่งนะ แล้วก็ ขายไปแล้ว แล้วทีนี้คนถามหากันมาเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีประสบการณ์อะไรกันหรือเปล่าเนี่ยผมก็ จังหวะไปเจอครับ ไปเจอที่งานประกวดนะครับพระเครื่อง วัดธรรมมูลนะครับ จริงๆงานมีพรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบแต่ว่าผมไปเดินวันนี้มาไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ ก็ได้มานะ ได้มาเหรียญแบบงงๆนะเจอ เจอมาก็อ๋อหลวงพ่อด่วน พระระนองแล้วมาอยู่ชัยนาท ก็เลยถามซื้อมาครับ ถามว่า ล็อตหลุดไหมราคาไม่หลุดนะครับ เปิดมา ค่อนข้างสูงเลย แต่คราวนี้ผมว่า น่าจะ ขายได้นะ ก็เลยเอามา <coughs> อันนี้เป็นผิวหิ้งๆนะครับ ผิวหิ้ง พระเนี่ยสภาพ พระสวยไม่ได้ใช้เลยครับ แต่ว่า น่าจะเก็บไม่ดี อันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มาทำความสะอาดนะ ก็นั่นเลยขายเลยนะครับ สภาพผิวหิ้ง องค์หลวงพ่อด่วนวัดบางนอนเนี่ยประสบการณ์เนี่ยสายเหนียว ประสบการณ์ที่สายเหนียวมหาอุดนะครับ ที่ว่าเห็นเห็นเลยนะ แต่ทีเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็น ใช้ได้ครอบจักรวาลนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยก็ น่าจะรวมอยู่ในนี้นะ แต่ว่าที่โดนแทงกันเลยเนี่ยก็เห็นเห็นนะครับ โดนงูกัดเนี่ย กัดหน้าผากก็เห็นเห็นเลยนะครับ นี่ก็ น่าจะมีแคล้วคลาดด้วยนะครับ เหรียญนี้ก็เอาที่ <coughs> สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาที่ สองพันห้าร้อย บาท องค์ที่แล้ว เลี่ยมเงินนะ อันนั้นขายไปน่าจะ สามพัน นะ อันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พระสวยนะ ถ้าเกิด ได้ไปนะผมว่าเช็ดสักหน่อยนะ เช็ดคราบฝุ่นคราบ เอ่อ คราบฝุ่นคราบ ไอ้ คราบของเหรียญนะที่เกิดจาก ไอ้ตัว คราบไคลนะคราบไคล นะเช็ดสักหน่อยนะเหรียญจะแดงและสวยมากกว่านี้เยอะนะครับ ใครสนใจก็ <coughs> ติดต่อมาได้ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย หลวงพ่อด่วนครับ หลวงพ่อด่วนวัดบางนอนนะครับ จังหวัดระนอง ขอบคุณครับ